ชวนชี้ปมข่าวซื้อเสียงในประชาธิปัตย์กระทบภาพลักษณ์พรรคยันเป็นรัฐมนตรีไม่ต้องจ่ายสักบาทวันที่ 8 มีนาคม 2566 ที่รัฐสภา นายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎร ในฐานะอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ที่ออกไปอยู่พรรคการเมืองอื่นในการเลือกตั้งออกมาระบุว่ามีการซื้อเสียงกรรมการบริหารพรรค 200 ล้าน จะส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์หรือไม่ว่า ตรงนี้ยอมรับว่ามีแน่นอน เรื่องนี้เป็นด้านลบก็กระทบ แต่ในระบบพรรคประชาธิปัตย์สมาชิกต้องมีความรู้สึกระลึกถึงบุญคุณพรรคการแต่งตั้งตำแหน่งต่างๆในพรรคไม่เคยใช้เงิน ทางนี้ตนยืนยันได้ว่าการเป็นรัฐมนตรีไม่ต้องจ่ายเงินสักบาท เช่น นายธารินทร์ นิมมานเหมันต์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นายศุภชัย พานิชภักดิ์ อดีตรองนายกรัฐมนตรี ดังนั้นคนในพรรคจะต้องมีความรู้สึกผูกพันกับสิ่งที่พรรคให้ เช่น การให้เกียรติ ผมมาเป็นหัวหน้าพรรคได้ก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร แต่ระบบพรรคประชาธิปัตย์ที่ยอมรับเสียงข้างมากว่าคนไหนเหมาะสม ผมก็ใช้เวลาพิสูจน์ 22 ปี ก็ได้รับการยอมรับว่าเป็นหัวหน้าพรรคได้ เมื่อชนะเลือกตั้ง ผมก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรีโดยไม่ได้จ่ายเงินสักบาท บุญคุณเหล่านี้ในชีวิตนี้ก็ใช้ไม่หมดการที่ได้มาจากการเลือกตั้งโดยไม่ใช้เงิน บุญคุณที่มีกับชาวบ้านในชีวิตนี้ก็ใช้ไม่หมด ผมจึงคิดว่าในช่วงบั้นปลายชีวิตของผมนั้นจะต้องเดินทางไปเยี่ยมเพื่อขอบคุณคนที่เคยช่วยเหลือผมที่ยังมีชีวิตอยู่ เพื่อเป็นการตอบแทนผ่านการทำงานอย่างซื่อสัตย์และสุจริตทั้งต่อหน้าและลับหลัง คนในพรรคประชาธิปัตย์ต้องระลึกว่าคุณได้อะไรไปจากพรรคบ้าง เราต้องยอมรับว่าพรรคประชาธิปัตย์ภาพพจน์และความมีชื่อเสียงไม่เหมือนเดิม จึงมีสมาชิกออกไปหลายคนแต่คนประเภทอย่างพวกเราไม่มีวันไปไหนและอยู่ช่วยหาเสียง ส่วนจะได้สสกี่คนก็ต้องทำให้สุดความสามารถ เมื่อสภาพพรรคเป็นเช่นนี้ก็ต้องให้กรรมการบริหารพรรคหาทางช่วยหัวหน้าพรรค เพราะเป็นหนึ่งในคนที่เลือกหัวหน้าพรรค ตนได้บอกกับสมาชิกพรรคหลายคนว่า ถ้าเราไม่อยากเปลี่ยนหัวหน้าพรรคก็ต้องให้โอกาสเขา ในเดือนพฤษภาคมปี 2566 นี้ ครบวาระการดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคของนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ครบ 4 ปีแต่อย่าไปทำอะไรในระหว่างที่ทำงานหนักอยู่ ในความเห็นของตนนั้น นายจุรินทร์ซึ่งเป็นเลขาตนมาก่อนเป็นคนเก่งคนหนึ่ง แต่ผมแปลกใจว่าเวลามีการหยั่งเสียงและผลโพลที่ออกมา ทำไมนายจุรินทร์จึงอยู่ในลำดับท้ายๆ แม้ตอนนี้จะขยับขึ้นมาหน่อย ไม่เช่นนั้นทั้งผมทั้งนายบัญญัติบรรทัดฐาน อดีตหัวหน้าพรรค นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อดีตหัวหน้าพรรค จึงหนุนให้นายจุรินทร์เป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ เพราะเรามองว่าคนคนนี้น่าจะนำพรรคไปได้ ดังนั้นเมื่อมาถึงจุดนี้ เราต้องมาช่วยกัน เมื่อมีการยุบสภาแล้ว ผมจะช่วยเต็มที่ นายชวนกล่าว